ต่อไปจะแสดงวิธีการทำแบบฝึกปฏิบัติการที่ 2.6 การสร้างผังงานแบบวนซ้ำโดยใช้ลูป for while และ do while ดูโจทย์นะครับ โจทย์บอกว่าจงสร้างผังงานโดยใช้ลูปทั้ง 3 รูปแบบเพื่อรับเลขจำนวนเต็ม 1จำนวนเป็นค่าเริ่มต้นจากแป้นพิมพ์จากนั้นให้แสดงตัวเลขจำนวนเต็มนั้นไปจนถึง 0 โดยลดค่ารอบละ 2 ค่ามีวิธีการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นเราประกาศตัวแปรเป็นค่าเริ่มต้นซึ่งรับจากแป้นพิมพ์ โดยจะประกาศเป็น start และประกาศตัวแปรชื่อว่า num เพื่อให้แสดงผลตัวเลขในการวนรับแต่ละรอบโดยทั้งสองค่านั้นมีค่าเป็น integer ใช้คำสั่ง output แสดงผลป้อนเลขจำนวนเต็ม รับค่าเริ่มต้น เก็บไว้ในตัวแปร start ใช้คำสั่ง for ในการทำงานของ loop for โดยในคำสั่ง for นั้นกำหนดดังนี้นะครับ ก่อนอื่นให้ใช้ตัวแปร num เก็บค่าเริ่มต้น ในที่นี้ค่าเริ่มต้นจะอยู่ในตัวแปร start ก็กำหนดให้ start value เป็นค่าเริ่มต้นคือตัวแปร start เลยนะครับ ส่วนค่าสิ้นสุดนั้นโจทย์กำหนดให้เป็นเลข 0 end value ก็จะเป็น 0 โดยแสดงผลให้ลดค่ารอบละ 2 ค่า ใช้คำสั่ง direction เป็น decreasing step by 2 เพื่อลดค่ารอบละ 2 ค่า จะเห็นว่าโปรแกรมจะแสดงผลในตัวแปร num ตั้งแต่ start ไปจนถึง 0 โดย decreasing คือลดค่ารอบละ 2 ค่า ในการวนรอบแต่ละรอบนั้นให้แสดงผลตัวเลขโดยใช้ตัวแปร num และช่องว่าง โดยไม่ต้องคลิกหรือไม่ต้องใส่ checkbox หน้าคำสั่ง new line เพื่อให้ขึ้นบรรทัดเดียวกัน คลิกโอเค ทดสอบรันโปรแกรมนะครับ ในรอบที่ 1 ป้อนเลข 10 จะเห็นว่าโปรแกรมแสดงตั้งแต่ค่าเริ่มต้นก็คือ 10 ไปจนถึง 0 รอบที่ 2 ป้อน 13 จะเห็นว่าค่าเริ่มต้นที่ป้อนเข้ามาคือ 13 แสดงผลลดลงรอบละ 2 ค่าไปจนถึง 1